สวัสดีค่ะ หัวข้อวิดีโอนี้นะคะ มาแปลกนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราจะเป็นการเปิดเผยเทคนิคในการทำงานของทรายกัน จริงๆแล้วงานของ blogger นะคะ ใช้ skill เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งหน้าการสื่อสารการเขียนบทความการนำเสนอต่างๆนะคะ รวมไปถึง skill ในการถ่ายภาพด้วยถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ อย่างทรายที่เป็นคนที่ทำงานด้วยตัวเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการตัดต่อถ่ายวิดีโอ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยเสริมให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะนั่นก็คืออุปกรณ์ที่ดี และอุปกรณ์ของทรายเป็นอะไรที่ถูกถามเยอะมากนะใช้กล้องอะไรใช้เลนส์อะไร ซึ่งทรายตอบอยู่เสมอทรายใช้ Sony NEX 5T นะคะ ใช้มาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วณที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็น Sony NEX 5T อยู่ แต่ว่าหลังๆมาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยลองย้อนไปดูใน Instagram จะเห็นว่าไฟล์ภาพไฟล์รูปไฟล์วิดีโอที่ทรายอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น รูปมันดูเคลียร์มากขึ้น เป็นเพราะว่าทรายมีการเปลี่ยนกล้องแต่ทรายไม่ได้พูดอะไรออกไป <laughs> เพื่อความเคลียร์นะคะ ไม่ได้ใช้ Sony NEX 5T แล้ว ตอนนี้ใช้ Sony A5100 นะคะ เหมือน NEX 5T เป๊ะเลย เปลี่ยนทำไม ต้องบอกว่า NEX 5T ของทรายนะคะ มันแก่มากแล้ว <laughs> เหมือนคนที่ทำงานหนักเราต้องการพักผ่อนแล้วอะด้วยความที่เราพกไปไหนมาไหนด้วยทุกทีนะคะ เป็นเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของทรายเลย ตระกูล NEX เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นตระกูล A ก็จะเห็นกัน A5100 A6 blah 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 A7 blah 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 อะไรแบบนี้ A5100 เนี่ย โดยรวมมันเหมือนกับ NEX 5T มาก แต่ว่าก็มีข้อแตกต่างอยู่ชัดเจนเหมือนกัน ก็คือเรื่องของระบบข้างในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเรียงฟังก์ชันใหม่ เซนเซอร์เท่าเดิม ISO เท่าเดิม แต่ว่าตัวพิกเซลแตกต่างกันเยอะพอสมควร NEX 5T ตัวเก่าของ zeiss พิกเซลมันจะอยู่ที่ประมาณ 16.1 ล้านพิกเซลเท่านั้น แต่ว่าตัว Sony A5100 พิกเซลจะอยู่ที่ 24.3 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งความแตกต่างตรงนี้ทำให้เห็นชัดเจนในเรื่องของความคมชัดของภาพนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือตัว flip จอนะคะ ถ้าเป็น NEX เนี่ยมันจะสามารถดึงออกมาแล้วดันมาด้านล่างได้ แต่ว่าตัวนี้ทำไม่ได้ ตัวนี้คือจะเป็น 180 องศาอย่างนี้เท่านั้น มีอีกที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานภายในเรื่องของการส่ง Wi-Fi เข้ามือถือนะ A5100 นะคะ ส่งง่ายมาก แล้วก็มีฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ดีกว่าตอนที่เป็น NEX 5T เยอะเลย นอกจากระบบตัวเครื่องนะคะ มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่ Sony ออกแบบมาแล้วทรายรู้สึกว่าทรายชอบมากนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Play Memory นะคะ มันจะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะคะ เพื่อที่จะโอนถ่ายข้อมูลเข้ามาในสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตของเราได้อะสมมุติวันนี้ทรายถ่ายรูปมาทรายอยากจะโอนรูปเนี่ยเข้าไปในมือถือทำยังไง ง่ายมากค่ะ ไปที่ฟังก์ชันที่เป็น wireless กดเข้าไปปุ๊บเราก็เลือกค่ะว่าเราจะเลือกรูปที่เราจะส่งเนี่ยจากตัวกล้องหรือว่าจะไปเลือกอีกทีในมือถือ ส่วนใหญ่ทรายจะเลือกในมือถือนะคะ เพราะว่ามันง่ายดี ดูได้ว่าเราอยากจะได้รูปไหนให้มัน copy ลงมาเลย มันมีความจำเป็นมากๆกับทราย สิ่งที่ต้องทำคือง่ายมากก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Play Memory มานะคะ สมมุติว่าเราใช้มือถืออ่ะทรายใช้มือถือทรายนี่แหละทรายอยากได้รูปหรือว่าวิดีโอที่ทรายถ่ายวันนี้นะคะทรายก็เข้าไปที่ฟังก์ชัน Wireless ในตัวกล้อง จากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ มันจะมีสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นที่ตัวมือถือของเรา แล้วก็กดเลือก Wi-Fi ของกล้อง จากนั้นเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Memory ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง นอกจากที่จะรับส่งรูปภาพและวิดีโอแล้วนะคะ ยังสามารถใช้งานเป็น Smart Remote ได้ด้วยนะคะ เขามีฟังก์ชันนี้ซึ่งทรายชอบมาก ตรงที่ว่า Smart Remote เนี่ยมันทำให้เราสามารถถ่ายรูปจากระยะไกลได้ บางที Selfie มันสุดมือแค่นี้ไง มันก็จะได้ angle แค่นี้ แต่บางทีเราอยากได้แบบฉากหลังเยอะๆนะคะ เหมือนเวลาเราไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ก็ใช้ Smart Remote รูปที่เราถ่าย มันจะ Copy ลงในมือถือหรือแท็บเล็ตของเราเลยนะคะ โดยตัวโปรแกรม Play Memory มันไม่ได้ถ่ายได้แค่รูป วิดีโอก็สั่งถ่ายได้ แล้วก็สามารถปรับตัวชดเชยแสงได้ด้วย นี่คือข้อดีของมันนะคะ ว่าทำไมทรายถึงเลือกใช้ A5100 แต่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยในฐานะ Beauty Blogger นะคะ นั่นก็คือ Sony เวลาถ่ายพวกเครื่องสำอางถ่ายเมคอัพให้สีสันที่ไม่เพี้ยน Sony อาจจะมีความติดเหลืองอยู่นิดหน่อย แต่ว่ามันยังเป็นอะไรที่ให้สีสันที่ค่อนข้างสดใสชัดเจนนะคะ ซึ่งทรายชอบในส่วนนี้ แต่ละคนอาจจะมีมุมมองในการมองสีไม่เหมือนกัน อาจจะชอบสีของอันนี้มากกว่า ชอบสีของอันนี้มากกว่า แต่คือทรายชอบ Sony นะคะ แต่ไหนแต่ไรก็คือชอบ Sony เพราะฉะนั้น ก็ Sony Sony <laughs> mirrorless นะคะ บางคนอาจจะซื้อมาแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ฉันอยากได้รูปแบบพิมพ์ฐานทำไมถึงไม่ได้ เฮ้ยทำได้ ถ้าคุณปรับเป็นก็ทำได้ ฟังก์ชันในเครื่องเนี่ยใช้หมดหรือยัง <laughs> คือจะบอกตรงนะจะใช้มาหลายปีแต่ยังใช้ไม่หมดเลย ฟังก์ชันมันเยอะมากนะคะ ค่ากล้องเนี่ยเราปรับไว้ยังไงบ้าง มันก็สามารถทำให้รูปที่ออกมาเปลี่ยนไปตามนั้นด้วยเหมือนกัน อยากได้รูปฟรุ้งฟริ้งอยากได้ผิวแบบ beauty ขึ้นมา ในนี้ก็มีค่ะ โหมด beauty Skin โหมดทำให้ถ่ายออกมาแล้วกลายเป็นรูปฟรุ้งฟริ้งแต่คือทรายไม่ชอบไงส่วนตัวทรายก็เลยไม่เคยเข้าไปเล่นว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไม่พูดถึงนะคะ ในการใช้กล้องของทรายนะคะทรายใช้อยู่โหมดเดียวก็คือโหมดตัว P ค่ะ P โปรแกรมนะคะ เพราะว่ามันสามารถปรับได้ทั้งค่า f-stop ปรับชดเชยแสงได้ แล้วก็ปรับ ISO ด้วยตัวเองได้ f-stop คืออะไร ISO คืออะไร การชดเชยแสงคืออะไร อันนี้เดี๋ยวจะยากไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ควรไปอ่านก่อนที่จะเริ่มใช้กล้องแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันเรื่องของเลนส์นะคะทำไมเลนส์ถึงสำคัญสำคัญมาก เพราะว่าภาพที่เพื่อนๆเห็นว่ามันหลังละลายอุ้ยแบบลอยวัตถุลอยมีชัดลึกชัดตื้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเลนส์ด้วยเลนส์ kit เขาก็จะมีความสามารถของเขาในระดับหนึ่งแต่มันไม่ถึงกับความสามารถของเลนส์ที่เป็นเลนส์พิเศษนะคะอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าทรายมีเลนส์เท่าไหร่ อันนี้คือกระเป๋าใส่เลนส์ของทรายนะคะ เลนส์มี 2 ประเภทค่ะ เป็นเลนส์ fix และเลนส์ซูมเข้าซูมออกได้ ส่วนใหญ่ที่ทรายใช้จะเป็นเลนส์ fix นะคะ ณ ปัจจุบันที่ใช้มากที่สุดก็จะเป็นเลนส์ fix เหมือนกัน ส่วนเลนส์ซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันเหมาะกับการที่เราขี้เกียจพกเลนส์ fix เพราะเลนส์ fix ส่วนใหญ่จะหนัก เราอยากได้อะไรที่แบบถ่ายได้หลาย ๆ แบบ เรารู้ว่ากิจกรรมในวันนี้มันต้องมีหลาย ๆ อย่าง แล้วเราไม่มีใครช่วย เพราะฉะนั้นคือเลนส์ที่สามารถพกพาไปใช้ได้ตลอด แต่อย่า ถามหาภาพที่สวยเวอร์วัง เพราะว่ามันจะได้ในแค่ระดับหนึ่ง เลนส์ต่อมานะคะ Portrait 50 1.8 เป็นเลนส์ที่เอาไว้ถ่ายระยะ Portrait ซึ่งนิยมมากนะคะ ระยะ 50 มันจะเป็นระยะที่ได้แบบเสมือนจริง ฟังเขามาเหมือนกันเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก แค่ว่าเออสวยดี ตัวนี้ก็ใช้บ่อยเมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อ 24 1.8 มา ตัวนี้ใช้บ่อยที่สุด แม้แต่กระทั่งมา Selfie ตัวเองนะคะ ตัวนี้เป็นเลนส์ macro ค่ะ เลนส์ macro ของ Sony จะอยู่ที่ 3.5 30 เอาไว้ถ่ายวัตถุ เอาไว้ถ่ายอะไรที่เราต้องการที่จะเจาะเข้าไปแบบอย่างเงี้ยค่ะ เอาเลนส์ไปเจาะใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถโฟกัสได้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ macro ถ่าย แล้วก็เลนส์ตัวนี้นะคะ ซึ่งมากับตอนที่ซื้อ NEX 5T ตอนนั้นซื้อมาเป็น 2 เลนส์ก็จะได้เลนส์ kit ตัวหนึ่งแล้วก็เลนส์ kit อีกตัวหนึ่ง kit ตัวนี้เป็นเลนส์ tele tele คือเลนส์ที่ถ่ายระยะทางไกล เหมือนเพื่อนๆไปสวนสัตว์ อยากซูมสิงโตที่อยู่แบบห่างๆออกไปแบบหลาย ๆ เมตรอะไรแบบเนี้ย ก็จะใช้เลนส์ tele ถ่ายนะคะ อันนี้คือเลนส์ที่เขาไว้ถ่ายแบบกีฬาถ่ายสัตว์ถ่ายอะไรแบบเนี้ยไกลๆนะคะ ระยะอันนี้คือค่า f ได้ 4.5 ถึง 6.3 แล้วก็ระยะคือ 55 210 นะคะ ไกลมาก แล้วก็สิ่งนี้ค่ะ ตัวหนึ่งที่recommend มันเป็นเลนส์ portrait เหมือนกัน เดี๋ยวจะสับสนว่าทำไมไซต้องซื้อ portrait หลายอัน เนื่องจากว่าตอนนั้นลองผิดลองถูกไง เราไม่รู้ เรารู้ว่าเราต้อง option แน่น เราก็เลยซื้อมาสรุปว่าไซไม่ค่อยได้หยิบตัว 50 เท่าไหร่ เนื่องจากว่า 50 เนี่ย เวลาถ่ายมันยืนกันอยู่ไกลเกินไป แล้วไซเป็นโรคแบบไม่ชอบยืน act ท่าไกลๆ มันรู้สึกเหมือนเราเป็นคนบ้านะคะ ก็เลยไปซื้อ 35 มา ซึ่ง 35 ดีมากอะ35 เนี่ย f ก็จะ 1.8 เท่ากันกับตัว 50 แต่ว่าระยะ 35 เนี่ย มันแบบใกล้ตัวเรามากกว่านะคะ สามารถถ่าย portrait สวยมากเลยอะคือไม่ต้องมียืนไกลจากแบบมากนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆได้ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 เลนส์ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้บ่อยสุดคือเลนส์ Zeiss เนื่องจากติดใจในความใสวิ้งของมัน อันนี้คือ recommend นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ full frame นะคะ แล้วอยากได้ Zeiss ดีๆสักตัวที่สามารถถ่าย Selfie ตัวเองได้ด้วย หลังละลาย Selfie ได้ เฮ้ย สามารถถ่ายในระยะใกล้ได้ด้วยจนเกือบจะเป็น macro อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันแบบในลักษณะการใช้งานคล้ายๆทรายคือมันครอบคลุมมาก พวกเครื่องสำอางที่ทรายถ่ายหลังๆ มานี้ก็เป็นเลนส์ Zeiss ทั้งหมดก็ชอบ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไปงานก็พกไปไหนมาไหนด้วยกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเป็นเลนส์ fix ด้วยความที่เป็นเลนส์ fix นะคะ มันจะไม่สามารถซูมเข้าไปได้ถ้าเราอยู่ไกลจากวัตถุมากเกินไป หรืออยู่ในระยะที่แบบมันไม่ได้อะค่ะ หรือว่าเราต้องการจะเก็บภาพคนรวมๆเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ต้องถอยแบบถอยกรูออกไป เวลาทราย Selfie ถ่ายงานก็จะแบบ เห็นไหม ถ่ายแค่นี้มันได้ภาพนะ เห็นไหมมี space ด้วย นี่คือข้อดีที่ทรายชอบในตัวเลนส์ Zeiss 24 1.8 ตัวนี้นะคะอ่ะนี่คือทรายเปลี่ยนกล้องนะคะ ลองดูคุณภาพไฟล์ อันนี้คือ A5100 นะคะที่ถ่ายอยู่ แล้วก็ด้วยเลนส์ Zeiss 24 1.8 นะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้เลนส์ Zeiss ข้างหลังมันจะละลายมากกว่าตอนที่ใช้เลนส์ kit ธรรมดาแบบนี้นะคะ ถึงได้บอกว่าเรื่องเลนส์สำคัญไม่อย่างนั้นช่างภาพดังๆ ภาพวิดีโอ <laughs> ช่างภาพนิ่งทุกคนทำไมเขาถึงต้องลงทุน ก็เพราะมันสำคัญนะคะ พูดถึงเรื่องวิธีถ่ายงานของทรายนะคะ ก็จะเห็นกันว่าปกติแล้วเนี่ยทรายจะชอบไปเหมือนอุดอู้อยู่ตรงรู <laughs> ห้องครัวในบ้านไม่ใช่อะไรเหตุผลเดียวก็คือตรงนั้นมีระเบียงและระเบียงเนี่ยมันรับแสงธรรมชาติเข้ามา และที่สำคัญก็คือในห้องทรายทรายไม่มีพื้นที่แล้ว ดังนั้นในวิดีโอนี้จะเห็นว่าเฮ้ยมีโซฟา มีอะไรแบบว่านี่คืออีกห้องหนึ่งแล้วนะคะทรายเพิ่ง move มาห้องเก่าก็ยังอยู่แต่ว่าอันนั้นเอาไว้เก็บของไว้ทำอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าห้องนี้คือจะเอาไว้ถ่ายงานแล้ว โดยรวมก็คือทรายจะยังใช้แสงธรรมชาติอยู่แสงธรรมชาติได้จากไหน ก็ได้จากไปอยู่ใกล้ๆระเบียง ไปอยู่ใกล้ๆอะไรที่เป็นแหล่งแสงธรรมชาติเข้านะคะ แต่ว่าข้อเสียของแสงธรรมชาติก็คือ แสงธรรมชาติมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดทั้งวัน เดี๋ยวเมฆบัง เดี๋ยวพระอาทิตย์เคลื่อนลงมา แสงก็จะส้มมากส้มน้อย สว่างมากสว่างน้อยอะไรแบบนี้ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวิดีโอเนี่ยบางทีเห็นทรายแต่งหน้าจะเห็นว่าต้นคลิปเนี่ยแต่งสว่างผิวสวยมากเลยนะเราถ่ายนานไงหลายชั่วโมง พอได้ท้ายคลิปกลายเป็นหน้าส้มเลยแบบนี้สิ่งที่อยากบอกก็คือแสงธรรมชาติเหมาะในการถ่ายแค่ Selfie ตัวเอง หรือว่าถ่ายงานที่ไม่ต้องการความต่อเนื่อง ถ้าต้องการความต่อเนื่องต้องเป็นงานที่เรามั่นใจว่าเราถ่ายไม่เกิน1ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นต้นคลิปกับท้ายคลิปนะคะ แสงไม่เหมือนกันละ อันนี้คือข้อจำกัด และเราจะแก้ยังไง ต้องมีสตูดิโอเล็กๆส่วนตัวสักนิดนึง ต้องไปซื้อชุดไฟนะคะ การจัดไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ซึ่งตัวทรายเองก็ยังไม่เก่ง ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ก็ต้องไปเรียนรู้กันต่อ แต่ว่าตอนนี้คือก็ค่อนข้างแน่ใจว่าตัวเองมีไฟที่พร้อมที่จะถ่ายวิดีโอแล้ว มีไฟที่พร้อมที่จะถ่ายภาพนิ่งแล้วนะคะ ทีนี้พูดถึงรูป product ที่ทรายชอบถ่าย แล้วหลาย ๆ คนก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็น signature ของเรา จริง ๆ แล้วสไตล์การถ่ายภาพแบบนี้มันไม่ใช่ของทรายทรายไม่ใช่คิดค้นนะคะ มันเป็นสไตล์การถ่ายภาพที่เขาเอาไว้ถ่ายพวกนิตยสาร เอาไว้ถ่ายภาพโปรโมท product นะคะ การถ่ายรูปของทรายใน #takenbyfeo ค่ะ นั่นคือทุกภาพทรายถ่ายเอง บางรูปอาจจะดูสวยมาก บางรูปอาจจะดูไม่สวย ก็ลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆเนาะที่อุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องมีในกรณีที่สิ่งที่เราได้มามันเป็นสิ่งของชิ้นเล็ก ๆ ที่เราต้องการที่จะจัดให้มันดูสวยนะคะ ต้องมีสิ่งนี้ค่ะ กระดาษนะคะ100 ปอนด์ค่ะ กระดาษวาดเขียน100 ปอนด์ของเรา หาซื้อง่ายๆตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะคะ แผ่นหนึ่งไม่น่าจะเกิน 15 บาท เอาไว้ปูรองพื้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายวัตถุเนี่ย เราไม่ต้องการให้แสงมันสะท้อนขึ้นมา ถ้าเราใช้อะไรที่มันเป็นวัตถุที่มันสะท้อนแสงได้ มันจะทำให้เกิดการสะท้อน ยกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆเจอวัตถุสะท้อนแสงที่สวย อย่างเช่น ผ้าที่เป็น glitter ว่าพวกฟลอยแบบนี้นะคะ มันจะได้ feel ไปอีก feel นึง สิ่งที่ต้องมีแล้วไม่ทำให้ภาพเราน่าเบื่อนั่นก็คือ prop นะคะ ซึ่งทราย prop เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวียนไปเวียนมาเนื่องจากว่าเรารู้ว่าแนวทางของเราเนี่ย เราชอบอารมณ์ของภาพประมาณไหนทรายชอบให้มันดูฟรุ้งฟริ้งนะคะ ฟรุ้งฟริ้งทรายก็เลยมี prop เยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ ก็จะเก็บ prop ไว้ สิ่งที่ชอบซื้อก็คือพวกอย่างเงี้ยที่รองแก้ว เพราะว่าสิ่งที่ทรายถ่ายมันจะเป็นของชิ้นเล็กๆ พวกเครื่องสำอาง ดังนั้นพวกที่รองแก้วเงี้ยมันก็จะแบบอยู่ในพื้นที่พอดีพอดี ที่ชอบมากที่สุดคือพวกดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นดอกซากุระได้มาเป็นของขวัญจากญี่ปุ่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เอามาถ่ายแล้วสวยนะคะ ก็คือพวกริบบิ้นต่างๆ อะไรที่มันมีขนนะคะ หรือว่าอย่างนี้สิ่งนี้พวกเนี้ยถ้าเราเอาเข้าไปใกล้ๆเลนส์นะคะ มันจะเกิดเป็นเหมือนแต่ไม่รู้ว่าศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะเป็นเหมือน bokeh กลมๆ คือมันก็สวยดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่แนะนำว่าให้มีซื้อติดเอาไว้นะคะ ก็คือพวกเพชรปลอมเนี้ยแต่ว่าขอให้ดูปลอมแบบปลอมดีๆหน่อยนะมันจะถ่ายรูปแล้วสวยแล้วทรายเป็นคนที่ชอบเจออะไรแบบนี้แล้วก็ซื้อเก็บเอาไว้ เราเป็นคนชอบรูปที่ค่อนข้างโทนสว่างแล้วก็มีความฟุ้งฟิ้งในตัว แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปในสายแบบดูเท่บ้างไม่ได้ แต่แค่ว่ามันไม่ถนัดเฉยๆ อย่างหนึ่งที่ทรายชอบมากสิ่งนี้ค่ะ พรมนะคะอันนี้เป็นพรมขนแกะทรายเอามาจากนิวซีแลนด์แต่ว่าพรมในประเทศไทยมันก็มีเยอะแยะเนาะก็ลองเลือกขนที่ชอบดู สิ่งนี้ได้จากการเก็บรวบรวมจากการที่หลาย ๆ คน เวลาส่งของมาเขาจะมี prop แต่งมาในกล่องอะไรแบบนี้ทรายก็เก็บรวบรวมนะคะ ดอกไม้ปลอมที่ทำออกมาแล้วดูดีหน่อย มันจะดูเหมือนดอกไม้จริงปะ แล้วเวลาถ่ายรูปรูปเราก็จะไม่น่าเบื่อเหมือนแบบมีอะไรที่มันทำให้รูปมันฟุ้งขึ้นมาค่ะอีกสิ่งหนึ่งคนต้องมีนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป reflect ใส่นะสีเงินจะให้แสงที่แข็งโอ้โหผิวดีเกาหลีขึ้นมาเลย แค่ตบ reflect เข้าไปคือให้ไฟมันตกเข้าหน้าเพื่อที่จะลบเงาที่นิยมใช้กันในงาน beauty ก็จะเป็น reflect สีขาวค่ะ มันจะให้แสงที่ค่อนข้างนุ่มนวลหน่อย ต่างจากเมื่อกี้เห็นไหมคะผิวเป็นผิวอยู่นะคะ แล้วก็ไม่แข็ง เรื่องนี้นะคะเป็นอะไรที่พูดกันยาวมากแต่ก็กลัวว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องไหนที่สงสัยอยากสอบถามอยากรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ ก็ลองถามกันมานะคะ แล้วถ้าใส่เจอแล้วรวบรวมแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ก็อาจจะมีวิดีโอภาคต่อออกมาให้ได้ดูกัน วันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่าค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย